ถามต่อมาเขาถามว่า อยากสอบถามเรื่องการยื่นขอคืนภาษีเงินปันผลขั้นตอนเป็นอย่างไร และอาจารย์ขอคืนไหมครับ ขอบคุณครับ
<coughs> แม่ ถามประเด็นดีซะด้วย
อ่าผมบอกเลยผมผมมาขอคืน <chuckles>
อ๋อ
เออขอคืน
พี่ไม่ขอ
เออ
ครับ
เพราะว่า
พี่
ผมขอคืนเพราะว่ามีเพื่อนมาบอกว่า เออมัน มันก็พอสมควรอยู่นะ ตัวเลขเงินน่ะอะไรเงี้ย ก็เลยลองลองทำดูแบบงงงงมงมๆไป เออก็ก็ได้มาบ้างเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็ส่วนตัวไม่ได้ขอ เพราะว่า คือถ้าคำนวณกลับกลับไปกลับมาแล้วเนี่ยนะครับ การเสียภาษีณที่จ่ายเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเสียภาษีฐานรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฐานภาษีอะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ <coughs> ด้วยความที่ปกติเนี่ย พี่ก็อาจจะเสียภาษีอะในเรทที่ใกล้เคียงตรงนั้นอยู่แล้ว ครับ ครับ ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ขอครับ
เดี๋ยวขออีกทีดิยังไงนะ
คืออย่างนี้ <coughs> การเสียภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไอ้ไอ้ปันผลน่ะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นน่ะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไปคิดรวมกับภาษีที่บริษัทจ่ายด้วยครับ บริษัทในจ่ายภาษีภาษีการค้าเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราจ่ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกต่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้คิดเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วเนี่ยเคยเคยไปเข้าคอร์สเหมือนกัน <coughs> ฟัง เอ่อท่านที่มาจากสรรพากรเนี่ยอธิบายให้ฟังนะครับว่า <coughs> เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีภาษีรวมกันเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
ในการเฉพาะเงินปันผลนะเฉพาะเงินปันผลนะ
อืม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ <coughs> ทีนี้ถ้าเราจะขอคืนภาษีแปลว่าอะไรแปลว่าเราเนี่ยต้องเอาไอ้เงินปันผลที่หักหน้าที่จ่ายเนี่ยมารวมเป็นรายได้จริงไหมครับ
ใช่
เออต้องมารวมเป็นรายได้ไงทีนี้ <coughs> คำถามคือด้วยความที่ฐานภาษีปกติของพี่เนี่ยมันก็อยู่ในเรทนั้นอยู่แล้ว
อืม
เรทใกล้เคียงตรงนั้นอยู่แล้วนั้นเนี่ยก็ถ้าเอามารวมปุ๊บ <coughs> มันก็หนึ่งคืออาจจะวุ่นวายมากขึ้นเพราะมันก็ต้องเอาตัวเลขมารวมกันสุดท้ายก็ต้องเสียภาษีใกล้เคียงเดิมอยู่ดีนั่นแปลว่าพี่ขอคืนได้ไม่เยอะอะเอาง่ายๆแล้วกันเบิร์ตหรืออาจจะต้องจ่ายเพิ่มด้วยอย่างเงี้ยในขณะที่กฎหมายอ่ะมีมาให้อยู่แล้วว่าถ้าคุณโดนหักหน้าที่จ่ายนะคุณสามารถไม่ต้องเอามารวมเป็นรายได้รายได้หลักก็ได้อืมก็พี่เลยเลือก
อ๋อ อืม
option นี้ไงครับ
อืม
มันอยู่ที่ฐานภาษีด้วยเบิร์ต
ทีนี้แต่พี่
แต่ถ้าคนที่ฐานภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ไม่คุ้มแล้ว
ทีนี้พี่รู้ขั้นตอนเปล่า?
ขั้นตอนก็ยื่นทางออนไลน์ได้เลยอะครับส่วนตัวส่วนตัวต้องบอกว่าไม่ไม่ได้ทำอะครับขั้นตอนเป๊ะๆก็ก็ไม่ทราบแต่เท่าที่เคยเห็น <coughs> ลูกศิษย์ทำอยู่อะมันต้องไป <coughs> ไปที่เว็บเซ็ตก่อนอะใช่ป่ะไอ้เซ็ตเทรดหรือไงเนี่ยเออไม่ไม่บอกว่าไม่รู้ดีกว่า
<chuckles>
เขาบอกว่าต้องต้องไปดูก่อนว่าภาษีรวมเท่าไหร่
เออ ครับ
ที่ที่ Settrade อะไรเงี้ยเอาเบิร์ดเคยทำไม่ใช่เหรอเบิร์ดพอรู้ขั้นตอนที่
แต่ <chuckles> แต่ลืมแล้ว
รีไหม
แต่ แต่จำได้คร่าว
<laughs>
จำได้คร่าว ๆ ว่า มันจะมีเว็บเว็บหนึ่งอะ ที่แบบมันเก็บไอ้เรื่องภาษีหัก ณ ที่จ่ายที่มาจากปันผลของเราอะ เก็บไว้หมดเลยปกติที่เราได้มาเป็นสลิป
ใช่ใช่
ๆ ใช่เปล่าครับ ไอ้พวกนั้นน่ะผม ผมเบื่อมากเลยที่จะเก็บเอกสารอะไรพวกเนี้ย
ก็ทิ้งหมดแล้ว
แล้ว แล้วไปเจอเว็บหนึ่ง ใช่ แล้วไป ทิ้งหมด แล้วไปเจอเว็บหนึ่งเพื่อนแนะนำมา เดี๋ยวผมแปะ link ไว้ให้ก็แล้วกัน ไอ้อันเนี้ยพอเรา
เออ
พอเราไปสมัครอะ มันจะ มันจะมีข้อมูล ไอ้แบบหัก ณ ที่จ่ายเราเนี่ย ย้อนหลังแบบหลายปีเลย
ใช่ใช่
แล้วก็สะดวกมาก
ใช่ใช่
คือเราสามารถดาวน์โหลดออกมาเป็น Excel ก็ได้ เอาไว้แบบดูของเราเอง อะไรอย่างเงี้ย ว่าเรา ปีนี้เราได้ปันผลไปเท่าไรนะ เสียภาษีหัก ณ ที่จ่ายเท่าไร แต่เขาบอกว่าไอ้ Excel เนี่ยตัวเลขมันไม่เป๊ะ เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าวเหรอ อ๋อ
แต่ว่าเวลาเราจะไปยื่นออนไลน์ในเว็บสรรพากรอะ มันจะให้ดาวน์โหลดอีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นไฟล์แบบเปิดไม่ได้อะ
อืม
แล้วเราก็อัปโหลดไอ้ไฟล์นั้นน่ะ ตอนยื่นน่ะ ขึ้นไปเลย
<coughs> นึกออก
มันก็จะเข้าไปในระบบของเขาเอง
ระบบ ใช่
เออเนี่ยแบบ
รู้สึกไอ้เว็บ ไอ้เว็บที่เบิร์ดเบิร์ดว่าคุ้นๆว่าเหมือนเป็นไม่ Settrade ก็กลตนี่แหละอันใดอันหนึ่ง
เออ น่า น่าจะเว็บ กลต. นะ
เออกลตใช่ไหมประมาณนั้นแหละ
เว็บแบบตัวย่อ ตัวย่ออะ ผมจำไม่ได้สักที
ใช่ใช่มันเป็น link link หนึ่งที่สำหรับคนที่จะขอคืนภาษีอ่ะต้องมาสรุปก่อนว่าเสียภาษีไปเท่าไหร่ประมาณนี้หักที่จ่ายเท่าไหร่
อืม ใช่ ๆ แล้วก็
แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ออกมา
แล้วก็ เออ ดาวน์โหลดไฟล์แล้วอัปขึ้นไปไอ้หน้า หน้าที่เขาให้อัปหลักฐานตอนยื่นภาษีออนไลน์อะ ไอ้สเต็ปท้าย
ครับ
ๆ อะครับ
ครับ
อืม นั่นแหละ
อืมอืมอ่ายังไงเดี๋ยว
อาก็ประมาณ
อ่าเดี๋ยวถ้าเบิร์ดเคยทำแล้วก็เดี๋ยวต้องทำแล้วนี่
เออ ใช่ ๆ
<coughs> นะก็เดี๋ยวฝากเบิร์ดด้วยละกันนะครับเดี๋ยวบอกสุด
เออ โอเค โอเค อีกคำถามหนึ่งก็ถาม